เจ้าเป็นคนจังหวัดอยู่ไสก็ค่อยลืมแล้วแม่เฒ่า
จังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
อืม
คือมาอยู่ลาวซะ
มาอยู่ลาวก็เฮ็ดได้มานำพ่อ แม่ตายแล้วบ่ขึ้นให้พ่อบ่มี พ่อหน้าบัดนี้แหละเลยมาอยู่นำพ่อ
คันเจ้าไปอยู่ไทยนี่เจ้าได้อันเงินคนแก่ได้นี่แม่เฒ่าเอ้ยเจ้าบัตรประชาชนจะ
ได้อยู่
บัตรประชาชนไทย คือว่ามีอยู่ตอนนะ
มีได้ใช้แต่แต่บ่คงเป็นพี่บ้าคนไปเบิดอันมื้อนี้มื้อนี้ซ้ำสมโนโตเละคนก็เบิดได้เมืองไทยก็มาเฮ็ดอันใหม่เมืองลาวนี่ได้ย่าเอ้ย
แต่เก่ามีอยู่บัตรประชาชนไทยแล้วลูกจูดบ่
เออ จุดเบิด
แล้วเห็นอันไหนบ้าง
จุดเฮือนนี่แหละ
จูดฮอดเฮือน
อันเด็กชาวเฮือน ก็ดีเด็กไม่เป็น
ชีวิตอยู่เรือผู้เดียวบัดนี้ อยู่ผู้เดียวแต่ละมื้อเจ้าบ่ได้ให้บ่
ให้มันอยากให้
ให้เฮ็ดหยัง
ให้พี่บ้าเลย
เอาตัดภาพขึ้นมานี่มาเยี่ยมยามคนไทยที่มาอยู่ลาว อยู่ผู้เดียวแบบบ่มีลูกมีหลานก็คือแม่ตู้เสวยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ มีโอกาสมาเยี่ยมเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มาเฮาก็อยู่นอกรั้วบ่ทันเข้าไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นอยู่อยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีลูกมีหลานพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปเบิ่งไปชมนำกัน พี่น้องเอ้ย เราก็ซื้อเอาซีนแห้งมาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้หาอยู่หากิน ไปไปเบิ่งไปชมนำกัน โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย ผักบัวเพิ่นปลูกโอ้แปลนเละนี่ อ่าเพิ่นเห็นละพี่น้องหรือว่าเพิ่นได้ เพิ่นได้ยินเสียงบ่เนาะนี่นี่ <laughs> เอ้ากินข้าวบ่นี่สบายดีเด้อแม่ตู้
มาสบายจะมีได้มึงคงกินนี่
กินกับหยังอันนี้
ตำโท
เป็นตาแซ่บแท้
ไอ้ปิ้งกันนี่อีดำให้กินนี่
อือ
เป็นได้อยู่ได้กินได้
หากันแล้วข้าวแล้วน้ำ เอาชิ้นแห้งเอาไว้กินโดนเด้อใส่ตู้เย็นไว้กิน สุกแล้วได้กินเลยก็ได้
บ่เข้ามาบ่เย็นได้เพียงมา
ได้เพียงสิได้เพียงมาเยี่ยมเจ้าอยู่เชีย
บ้าน ชอบเพียงแค่
สิได้รถคอยได้นะ
บ่
อืม รถ
เช้านี่กินข้าวหมกมัน
มองมัน จะได้อย่างไรมัน
แม่เพียงมาให้สี่หัวบัด แม่งท้องนางท้องให้มกกินกับเขา
โอ้มันหุ่งบัวสุกอันนี้เนาะ
เอาแต่หัวเฮ้ย
ฮะ
เบิ่งเอาเฮ้ย
<laughs> เป็นไงอยู่ผู้เดียว มีคนเข้ามาเยี่ยมอยู่ปะ เฮ็ดได้จังว่าเฮากินข้าวคำน้อยแท้
เขาก็ให้
แต่แซ่บแท้ข้าวก็ได้
เขาหน้าให้
อืมพัก
คนไปบุญแล้วแต่ทำไมเนี่ย เวลาหรอก
ตอนเที่ยงแล้ว โอ้ตามมักทั่วใช้มะกอกได้มะกอกมาเลยใช้นี่
ดำมาให้กินนี่
มะกอกก็ได้
อืม อันก็มันก็บิมาให้ ลงไม่แด
อืม
ทั้งเชื่อกับคนก็ให้นะผมยังกิน <laughs> ให้นะ เงินชื่อกับผมมีเช้าเนี่ย อ่ะ แล้วออกมาหุงเอาเงินหกพันไปซื้อไข่มาขอให้ผม
<laughs>
บ่ได้หัว บ่มีเงินบ่มีคำจักกีบจักบาท
มุม เจ้าคือบ่ขายมังหุงอยู่ผู้เดียวอยู่ก็ได้
ข้านะว่า กินเงินไม่เท่าใครได้หน่วยหนึ่งให้เขาเดี๋ยวกว่าเงินอีนายเลยไม่เท่าใครได้เงินสองพันไปซื้อกินเพียงที่ได้ไข่หน่วยสามพัน
อ่าเจ้าก็บอกว่าเอาเอาสามพันเด้อล่ะ อืมเบิ่งเบิ่งคอยเบิ่งสำรวจเบิ่งก่อนแล้วจังสิมาล้มน้ำ
กินข้าวก็ได้
เออกินกินกินแม่เฒ่า
ผมมากินบ่
ข้อยบ่ได้มาจักมื้อแล้วนี่ฮอดแล้วบ่สามมื้อ ข้อยบ่ได้มาเยี่ยมเจ้าฮอดแล้วบ่สามมื้อ
เออจะสิเบิดสองเดือนล่ะ
เว้าไป หาก็มาซื้อนั่น
ให้เว้า
เจ้าจื้อได้อยู่บ่
แต่ที่ได้สีดา
<laughs> ก็ไปมาเยี่ยมอยู่ หากันแล้วเข้า
แล้วโอลิเวนมาจากเรือ
โอลิเพิ่นไปเวียกทางนั้นเพิ่นบ่ได้มา เดี๋ยวคอยเบิ่งเครื่องปลูกเจ้ากันไหมเฒ่า ตอนนั้นคือว่า หลายบัดนี้คือ
โอ้ย
บาง
ไม่ได้จะชอบคุยก็ดอก
เออแต่แปลนแห้งพี่น้องเอ้ยโพ หมักถั่วแล้วปลูกตำเองกินเอง อืมโดยบ่ต้องซื้อต้องแลกหมักเพชรหมักพาย นี่ละความดุของแม่เฒ่าเนาะ อยู่ผู้เดียวก็ได้พี่น้องเอ้ยป๊าด นี่แหละจึงจึงเอิ้นว่าความดุผักกาดก็บักหลายซะบ่นี่ อื้อหือ ผักหอมบัว หมักพริกหมักบ่ได้ซื้อได้แลกเป็นปลูกกินเองพี่น้องเอ้ย หมักหุ่งหมักห้อย บางแล้วหมักหุ่งมันสุกนำ ภูปลูกเคี่ยวเองอีก ผักแพรวโบผักหอม ตัวหลายหลากหลายเครื่องปลูกเดินกว้างเสียดายแต่บ่มีลูกมีหลานมาสืบทอด ลูกผัวบ่มีอยู่ผู้เดียว พี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่ได้หวนมาเยี่ยมเพิ่นแต่ดนแล้วได้ เวลาหลายมื้อเติบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็เลยซื้อเอาซีนแห้งมาให้เพิ่นกิน เพราะเพิ่นบ่อัน หิวก็ดอกพี่น้องเอ้ยตนเพิ่น โอ้ดอกแคกับเปื้อเนาะแม่ตู้เนาะ
เอาไหม
โอ้ย ไผสิเอาได้มันอยู่สูง
บักเอา
ว้าว <laughs> โอ้ต้องกินน้ำในกว่าเข่าเนี่ย
กินไหม
ยันเจ้าบ่อิ่มในติ๊บนะมาโอ้
เออ เขาจะมาใหม่
ฮะ
เขา
เจ้าตำใส่อยู่บ่เป็นนัวนะ
ไอ้นั่นเนี่ย
ใส่น้อยแท้
ไปเลย กินไหมเฮ้ย
หืม
มากินนี่มันเขามาใหม่ นี่กินกับสิ่งแห้ง
หมดแล้วสิซีมตำหมกทั่วแม่ตู้นี่เราบ่ได้มาเยี่ยมแต่โดนละ เป็นนายอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่แม่เฒ่า หืม
ไปพูดอยู่ห้องหมอ
ไปเพื่อนอยู่ห้องหมอไปได้
ลบเหรอ
ล้มอยู่ไส
นี่
ไปเฮ็ดมาได้จึงจะให้ล้มมานะ
ลายไก่
เบิ่งจะโจกออกมาขอซีมตำหมกทั่วไอ้เชื่อ ไว้ให้เจ้ากิน
นี่มัน
ซีมมึงว่าแซ่บหรือบ่ บ่เบื่อบ่
บอก เดี๋ยวนะ เขาก็เหนียวกระดอก
ฮะ บ่เบื่อบ่แม่เฒ่า
บอกเดี๋ยว เขาเบื่อคนก็ตายแหละ ไม่ได้ได้แซ่บบอก กินมาโต
หน่อไม้หน่อไม้ต้ม
สีดำ
อืม
เพื่อนมันอยู่ผม
งั้นพอ
ใช้พริกหน่อยเดียวนะ ง่าย
เจ้ากินน้ำนะใช่ไหมเฒ่า เจ้าซื้อเอาบ่
ๆย่าขึ้นมาหันเลย
เอามาแต่วัด เพิ่นเอามาให้บ่ เออ อืม
เป็นอะไรกูแซ่บบ่
ก็ใช้แซ่บซำนี้แล้วตำมักทั่ว
กินบ่เด้อเขาสิมาใหม่
หมดแล้วไว้เจ้ากินตอนแรกตอนแรกเจ้าคนหนึ่งบ่ หนึ่งให้ยังอยู่ผู้เดียวก็ได้
นี่เรากินข้าวหอน
กินข้าวเย็นนี่บ่แซ่บ ข้าวขาวอยู่นี่เนาะ อืม มาเอี่ยมแล้ว หาชิมอีกเถอะ
อันนี้ยังขอยยังบ่อิ่ม
เออ ยังไม่ได้อิ่ม อืมอยู่ผู้เดียวมุ้ยผู้ปากผู้เว้านำผู้มือวันนี้ อืมก่อนก็ว่าสิมาเยี่ยมลายมืออยู่มันหักบ่แล้วเข้าแล้วน้ำ
แล้วจักร้อยเฮ้ย
เข้านะบ่ลายนะปีนี้ ไม่เข้าละเล็กละน้อยนี่ หลายคนเฮ็ด
ให้หลาย
อ้าวลูกเมียเฮ็ดน้ำอ้าย
อย่าไปเห็นน้ำไผ่ค่ะ
หืม
เห็นน้ำกันให้แล้ว
อืม เออสะอาดนี่เฮือนไม่เท่าเนาะแล้วบ่ได้นอนเว้นจักเทื่อบ่ไม่เท่า แม่
กินแล้วกินเบิดเด้อเขา
ไผสิกินเบิดปันใหญ่กว่านี่ปันนี่ก็ขนาด ไม่เท่าเสวยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นแต่โดนแล้ว มาเยี่ยมอยู่แต่เก่าเนาะ ปีนี้ละนานมาเดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งเนาะ กว่าบ่หรือ
ว่าสองเดือนกับขึง
พอดี สองเดือนนี่ไส
มื้ออื่น
เจ้ามันจื้อบ่ได้ไหมเท่า
เฮ้ย
อื้อขอยอิ่มแล้ว
อิ่มไปกินน้ำ
อืม
คุยอะไร
อันนั้นบ่โอกินน้ำหรือโอใช่หยังอะนะ
คุยอะ
นี่บ่ โอใช่หยังแถวนี่
กูหลังมึง
<laughs> อืม เหงาบ่แม่เฒ่าหรือบ่ได้เหงา อยู่ผู้เดียว
เอาเลยบ่มีคน
เหงาเฮ็ดหยัง
โอ้ยย่าถามเช้านี่
ถามไปได้
แล้วเอาโมงเพิ่นออกจากมาหก ไอ้คุณมาเยี่ยมไว้มาเถอะ เขาถิ่มจะแล้วเนาะแก
<laughs> ถิ่มแนวใดเบอร์โทรเจ้าก็มีอยู่เนาะเจ้าบ่ได้โทรไป
โทรศัพท์พอตายพอตาย
บ่ได้มีโทรศัพท์บ่ของมื้อนี่
ซื้อมาให้เยอะ
เงินได้ใช้ซื้อไหมเฒ่า
เออเอาดินะ
มาข้อยสิจดเบอร์โทรไว้เด้อ เทื่อเจ้ามีโทรศัพท์เอาน้ำยาโทรก็ได้เทื่อ อยากโทรหาเทื่อขึ้นฮอดเทื่อมี เหตุใดด่วนเจ้าก็โทรไปหรือว่าบอกเพิ่นโทร
จดจะพา
จดจะพาไว้บ่
อืม ย่าขึ้นมาใส่บาตรจะโทร
โทรมาใช้บาทละโทร โทรเฮ็ดหยังมาใช้บาท
อ่ะกินง่ายกินหอยอะโทรให้ยาย่าก็โทรอะ
อืมอ่าเจ็บท้องให้บาดน่ะกินบัดนี้
ไปกินข้าวเหี่ย
เออกินเจ้ากินแบบใดอันนี้
กินข้าวเหี่ย
เซ็ตบาดนี่ข้อยบ่เคยกินน้ำเจ้าจักเทื่อ
โอ้
<laughs> เจ้ายังกินข้าวแซ่บอยู่บ่
แซ่บก็กิน
บ่แซ่บคือกินคำใหญ่จ้ะ
ก็ทำใหญ่เลย
กินข้าวตอนเที่ยงบ่เดี๋ยวนี้
อืม
เอ่อคือบ่ายโมงแล้วซะ
เอ้ยเอาแต่ก็ให้
ให้เฮ็ดหยัง
ให้บ่มีของกิน
บ่มีของกินซื่อๆก็ให้
ให้
เฮ็ดไปแนวนั้นก็ได้ มื้อนี้บักหุ่งยำย่างก็ปิดบักหุ่งแล้วมันตำแม่เฒ่า
ไปสิ บ่ อยาก
ฮะ บักหุ่งคือหลายแท้แม่ตุ เจ้าบ่ปิดไปขายบ่
ดีก็ ไปเรื่อยไปขาย
หือ
ลงวัดกับบ่ฮอดละเดือน
เป็นหยัง
ยังบ่ฮอด
เมื่อยบ่
มันไกล
เจ้าเอาหยังลงวัด แต่ละมื้อนะ
อีลำได้คงกินร้านบ่แม่นร้านคนผู้อื่นดอกก็เฮาเบิ่งเฮา
เพิ่นเห็นเจ้าอยู่ผู้เดียวเฮ้ย
อืม
เจ้าเขาบ่มีลูกมีหลาน ข้อยก็บ่เชื่อทำอิแท้จริง แล้วแม่นอีหลีเนาะ <laughs> เป็นคนไทยติเจ้านะ มัน
บ่เชื่อก็อยากพาหามบ่คิดเลย
เนี่ย คันแม่เฒ่าไปอยู่ไทยนี่ เจ้าได้อันนั้นได้แม่เฒ่าเอ้ยเจ้าได้เงินอันคนแก่ได้ แต่บัตรประชาชนใช้เจ้าน่ะลูกจูดแล้วเนาะ
ไปเลย
ลูกเจ้ามีจักคนก็ตะกี้นะ
บางหงเขาเรียกพี่บ่าเลย
ฮะ
สองคนผู้หนึ่งก็ตาย
แล้วผู้หนึ่งอีกเด้
ก็บ่หงเรียกตายผู้หลาก็ตาย
ตายไปสองแล้ว
อืม
ผัวก็ตาย ลูกก็ตาย
อืม
ญาติบ่มีบัดนี้เนาะ
บ่เนี่ย
เจ้าอยู่จังหวัดใดตะกี้
ทั้งอำนาจเจริญพอดี
จังหวัดอำนาจเจริญ
อืมทั้ง อันนั้น
มาอยู่น้ำลูกน้ำผัวแล้วอยู่เลยบัดนี้
มันพอได้
มานำพ่อ
พอหน้าได้
อืม
ที่ไม่เอาผัวลาวได้ บ่เบิดดอกเลยก็ได้
มากินตอนแรงบ่
เออ
อ่าแต่ข่อยกินน้ำคำหนึ่งสองคำ
มันบ่พอบ่เคยตำมะขัวบ่
ข่อยนะ เคยคือกันนี่แหละ ข่อยกินข้าวอิ่มแล้วข่อยหากินเป็นหมู่ซื่อๆ
กินได้น้ำ
ข่อยสิไปกินอยู่รถข่อย
ก็เพิ่นเอาขึ้นมาวานไม่ชื่น
เอาเอาน้ำมาได้วัดนะ ข่อยบ่กินได้น้ำมนต์ ข่อยย้าน
กินได้จ้ะเขากินขอ
<laughs>
ได้กินตัวนี้แล้ว
เจ้าบ่จากเมื่อเยี่ยมบ่เยี่ยมทางเฮือนเบาหลีพู
ยักเมื่อเลย
ก็บ่เมื่อลิ้นแหน่จักเทื่อ
บ่จักสิ
ฮะ
จ้ะ
อยากเมื่อลิ้นอยู่บ่
เออมึงมาเอา
เคยเห็นบ่ลูกสาวข่อยข่อยพามาตอนนั้น
เห็น มาเอาเลยกับมือเด้อ
ข่อยสิพามาอีกเด้อทั้งเมียทั้งหยังพามาเอามังหุงเจ้ามากินมังหุงสุก
เพิ่งมาได้
บัดว่างพู้นแล้วสิจดเบอร์โทรไว้ให้เจ้ามีมังหุงสุกเจ้าก็โทรแล้ว
เออ
<laughs> หรือว่าอันนั้น หรือว่าบ่ให้มาบ่
อย่ามาเว้าเบิดที่ที่พ่อเอ้ย มันได้ลูกชายใจจะมาแล้วไม่ได้ลูกชายใจจะมา แล้วแล้วเราอะเขา
เดี๋ยวข่อยสิจดเบอร์โทรไว้ให้เด้อบัดนี้
อืม
เจ้าคิดไว้ลดราคาหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งเท่าใดข่อยสิมาซื้อเอาน้ำมังหุงสุก
เอาหน่วยสิพัน
เออเจ้าเฮ็ดสุกสุกหลายๆแล้วโทรเด้อบัดนี้ข่อยสิเอารถฮุนไดมากับลูกกับเมีย
โอ้ยมันไปชุกแล้วน่าเอ้ย
เป็นอะไร
มันน่ะกะ ไม่ครับค่อยเลย
คนมาขอบ่
เออ
คนมาขอบนบ้านนี้ เอ้ามาขอจังไดเจ้าก็อันนั้นล่ะ
ยาบาดจะบ่ให้ดอก
เจ้าก็อันนั้นไหมเท่า เอาเงินน้ำเขาเจ้าให้บ่มีผู้หาเงินเจ้าเอาเงินได้ใช้จะใช้ซุมื้อนี่
อุ้ย
ห้าม
กี่อีดำให้สิบพัน
แล้วไปแล้วไปซื้อหยังซะ
มาเอาหมูหุง <laughs> เฮ้ยสิบพันก็ว่าชื่อไข่แล้ว
เออเพิ่นเอามาต่ำบ่
มันจำไป
ข่อยบ่ได้ให้ได้เงินมานี่ข่อยซื้อชิ้นแห้งเบิดละหั่นน่ะ
ให้ก็ยา
ข่อยบ่มีบ่แม่นบ่อยากให้ดอกแม่เฒ่า มามื้อหน้าจังสิให้กับลูกกับเมียเด้อ
บ่ไม่บ่จักสิบพัน
มีห้าพันเด้อนี่
เออยาใช่
มุกใจนำแม่เฒ่าเด้
เรื่องเขาเสียเขาก็ให้
เจ้าไผหาพื้นมานะ
ไปหาวันนี่
ไปหาอยู่ไส เฮ็ดในใดมานะแบกนะ
แกมา
แกบัดใด
แกก็โฉแกตู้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 มา
จักปีแล้วเจ้าจังยังไป
แปดแล้ว
แปดปีละ เอาไปแล้วนะ เทื่อล่มเว้าขออนุญาตนำมื้อใดล่มโซไผสิเบิ่งเจ้า
เฮ้ยผมตายยาแล้ว
บ่มีลูกมีหลาน
ลูกเขา
เจ้าเจ้าลงไปบวชเด้อ บวชเป็นแม่ชีอยู่วัดพู้น
มันเป็นบ้า
อยากเข้าก็ให้
เนี่ยพอไปบินบาตเลย ไปเอากำเฉยเด้อเดี๋ยวว่า
โย เพราะว่าหยอกเจ้า
ไปกันลม
แล้วบ่มีผู้เบิ่งผู้แยง
ลมก็ไปได้หนึ่งเข่าไปได้กินข้าวชองมือ
ไผ
ชองคืนตัวเองเลยแหละ
เจ้าฮะ
ปิดเฮือนปิดชานเขาว่าข่อยไปพูด
แล้วเจ้าไปไสซะ
เขาตัวไปเฮือนลูกชายลิดบ่ขึ้นไปบัดลงพื้นน้องเขากบเขาเก็บเขาเอา ไป
เขาว่าเจ้าไปเฮือนเบาลิ
เออ
เจ้าคือบ่ไปลิ้นแหน่ถ้าไปนอนจักคืนสองคืนจึงมา
บ้านนี้เนาะเออว่ะ จักไผ่มาห้อง ไม่เท่าเอ็มไม่เท่าเอ็มเขาห้องไม่เท่าเฮมดอก
ไม่เท่าเห็นบ่เจ้านะชื่อนะ
เขาห้องดิน
ปกติคือว่าไม่เท่าเสวย
แม่เจ้าเอ้ย
อ่า
แม่เท่าเอ้ยแม่เท่าเอ้ยก็มีเอ้ยยังจะเป็นเบียจะเป็นยังเขาไขพอกระตู้เขามา จะกินข้าวแล้วยัง กินก็กินไปกินตายาตัว ก็บ่กินเฮ้ เอาแม่หาเอาถึงทุกไงยัง
บ่มีข้อยหาเบิ่งแล้วกี้นี่บ่มีหน่วยสุก
บ่เรื่องบ่
บ่ มีแต่
นี่นี่ได้บ่เรื่องบ่
บ่มีมีแต่หน่วยดิบๆอยู่ไสบ้านคำโนนคำโนนสูงอยู่ทางใด
ไอ้เอ้ย
อยู่นี่แหละ
บ่ต้องชน
บ้านหยังอันนี้นะ
บ่ต้องชน
บ่แม่นบ่ดงกระเตียวนะ
เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้ว
มันเปลี่ยนแบบใดเจ้ายังคอยเห็นอยู่นอกหัวเห็นคอยจอดรถอยู่เจ้าเห็นบ่กี้นี่
อืมก็เห็นอย่างเออมา
เจ้าคือตายังไก่แท้
บ่เจ้าว่า มาเลยเด้อ
<laughs> มื้อน่ะบ่ได้ใกล้ปานใดพู้คอยเห็นเฉยเนาะ แปลกอยู่เจ้าพ่อ ว่าสิเซอร์ไพรส์จอบมาอีก
โอ้ย
<laughs> กินบ่เบิดละตำบักถั่วเนาะเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เรียนกิ๊ก
หือ ไว้ถิ่มบ่ โยไว้กินอีกมันไว้บ่ได้เด้อตำบักถั่ว
ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ย
มันนะก็ให้ชิโชหายห้องก็ให้ชิบุกินเขา ไปจ้างเขาอีกหน่อย มักถั่วให้เต็มบนที่ยังขนาดมันเรือแบบกินมักถั่วมักเชอรี่ขอไปเต็ม
แบ่เข้าสวนบ่
แม่เขามากินให้เบิดมือให้เบิดคืน
ไผให้
ให้เองเลย
ให้เฮ็ดหยังแบ่กินซื่อๆก็ได้
ให้ เป็นยังจะบ่ให้ ให้เลย
ไผสิให้แบ่กินบักถั่วสิบ่ได้เจ็บได้ปวด
บ่แล้วเขากำลังมาเป็นยังไม่เท่า บุปะเฉย
อ๋อเบิ่งรับโทรศัพท์เบาลิโทรมากัน
เบิดได้ไหม
เปิดแล้ว ขอหาโทรศัพท์ที่ซื้อกันนี่ อืม
เพิ่นว่าได้ไร
เพิ่นโทรไปหาพ่อน้องหมาย
แล้ว
มักแต่ง
บ่มีเงินซื้อ
เพิ่นมาขายมักแต่งขายไปได้มักแต่ง
หกสิบพัน
เอาบ่แม่ทับ
บ่มีเงิน
ข้อยสิซื้อให้ดอก
ซื้อก็พอดีแล้วย่าขึ้นมาบึ้งสิตำให้เพิ่นกิน
เอามาให้แน่
ไปเลือกกันไป
บ่เลือกนะเพิ่นเลือกมาให้โลด
เอาเพิ่นเอาไง หกพันไปซื้อไข่มัดขัวเพิ่นกิน
อืม
กินอีกแมลง มาเถอะ
ปลูกเองเลยบ่ ซื้อเพิ่น
แล้วกินอีกเขาก็บ่เบิด
เจ้าอยู่บ้านนี่บ่ ฮะ มาสั่ง
อยู่บ้านได้เหรอ
ทั้งอันโคเซ่พวกคือขึ้นมาพี่จ้ะ
<laughs>
เอาเลยผมเนี่ยไก่อลินี่
อยู่กัวเช่มาขาย
ไก่อลิเพิ่นมามาแต่พูดทั้งโคเซ่พูดไม่เท่า
แล้วว่า ทงหาพันบ่
สิบไผสิขายทองห้าพันผู้มือนี่
คือลายแถะ
หืม นี่เด้
จะเอาทงหนึ่งเด้อ
ข้อยก็กินทงหนึง
จะกินทงหนึ่งบ่
แม่น
เฮ้อ อยู่คู่เช่พวก
สองสี่หกแปดสิบนี่ได้สิบพันเอาไหมเท่า เอาไว้ เงินคอยฝากไว้อันไหน บอกเลขคอยเด้อบัดนะเจ้า เลขสิออกหยังมานี่
เด็กไทยบ่
ถึงลาวนี่แหละ
มันบ่พัน
บ่พันหยังระบ่จักเลยบ่ เจ้าเฮ็ดอันใดกินมักแตงนี่ หึ
ทำกิน
ไผสิตำกินมักถั่วก็มี มันข่อยสิกินเด้อหน่วยหนึง
เอาบ่ทงหนึ่งจะบ่เมื่อ
มาเมื่อเห็นหยังเอาไว้ให้เจ้าใส่ตู้เย็นสุญญาตพ่อน่ะจัวกิน
ตัวมีได้ใช้มีแต่เนี่ยพอผู้เดียว
ให้พ่อผู้เดียวแล้วกินเบิดบ่ซะอันนี้
ตำ มือละหน่วย
ตำแล้วก็กินกับแจ่วตำมักถั่วมักเทียแถวนี้แหละ
กินคู่มือเขาเห็นบ่เจ้า ย่าตำมักถั่ว ได้กินเลยเพิ่นว่า
อืม
หวานเนาะ
แซ่บแล้ว
มาจำเกลือบ่
ฮะ ป้าแต่บางเพลงไม่เท่าอันปิดหลายแท้นะ
อันนั้นไหม
หืม
มันเน่าเหรอ ดูว่าลายเนี่ยเอ้ยคนอุกคนอ่างคนที่ใต้ปะที่เจ้าแล้วคนอุกขมาตื่นมาคนอุก
รู้หยัง
อุก คุกไม่ใช่กระบุเห็นควายใช้กระบุพ่อ
นะ หากิน
บุล่างบุซื้อจังดี
ล้างนะได้เช็ดสะอาดเรากินได้เช็ดแล้ว
เออ เขาฉีดหือฉีดยา
ข้างล่างมันบ่
โอ้มาล่างแล้วขอ กินบ่ได้นะเห็น พญาติอยู่น้ำเขา
อืม
เจ้าเอาไปสิกิน
<laughs>
ยายบ่ได้ ให้ได้ขอยบ่ว่าขอยบ่ให้บ่
ให้เห็นหยัง
เอาให้บ่รีบพังรถยาย ไม่ช่วยให้ห้องห้องของแตกแล้วบ่มีเงินซื้อกินกับปานนี้
มีดบ่น่ะ
มี มันหัก โอ้ย
อ่ะหมูคมเล็ก
เออคงพอได้ปาดได้อยู่ดอกเออ
ๆอืม
หวานอยู่
ไปกลับกันเด้อไม่เท่าเด้อ
มาได้ได้จะเอามือจดแล้วแม่เลขโทรฮะ
อืม
หันไปเอาเลข ฐานไพ่หัน
มามาเอามิกเนื้อ รถให้
เบิ่งไปเอาสมุดให้ก่อนเด้อ
อืม
ไปเอา
เอาพี่น้องโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะจะได้กลับแล้วบาทเนี่ยมันสวายละ มาเยี่ยมยามแม่เท่า
จดให้
สบายดีแม่เท่า
สบายดี
กลับไป
กลับแล้ว